ทีเด็ดกับจู๊ดค่ำคืนนี้มาลุยกันต่อครับ และคืนนี้ครับไปกันที่บอลลีกกันบ้างละครับ กับช่วงพักเบรกสโมสรโลกละครับ และค่ำคืนนี้ครับไปกันที่สวีเดน นอร์เวย์และฟินแลนด์ต่อเนื่องทั้งคืนครับทั้งเอลฟ์บอกคืนนี้ครับผมเจอกับฮัตเคนครับที่เอลฟ์บอกค่ำคืนนี้จะโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้นเหมือนเดิมหรือไม่ และกับอินเตอร์ตูคูค่ำคืนนี้ที่ฟินแลนด์ครับจะกลับมาคืนฟอร์มโหดได้เหมือนเดิมหรือไม่ค่ำคืนนี้มาลุ้นกับจู๊ดได้เลยละครับและแนวทางครับพร้อมเสิร์ฟเหมือนเดิมรอรับตั๋วเข้าวินเต็มๆคำกันไปครับจัดหนักบวกเข้าวินพร้อมกันได้เลย และก่อนที่เราจะไปลุยกันครับมาสรุปผลงานของจู๊ดเมื่อคืนนี้กันครับคู่แรก วี ไอ พี กันเลยปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกสองต่อศูนย์ครับคู่นี้บวกเข้าวินกันไปเต็มๆครับจู๊ดจัดให้ไปที่เปแอสเชครับและพวกเขาทำสำเร็จแม้จะเหลือแค่เก้าคนก็ตามแล้วครับแต่ก็ยังยิงบาเยิร์นไปได้แล้วครับสองลูกสวยงามสุดๆแล้วครับส่วนคู่ของเรอัลมาดริดเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้เจ้าราคากันไปแล้วครับเรอัลมาดริดนะครับทำได้แค่ชนะสามต่อสองครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็จริงนะครับแต่กับการพาเข้าวินเจ้ากันไปแล้วครับคู่นี้น่าเสียดายมากๆแล้วครับอีกนิดเดียวเท่านั้นดอร์ทมุนด์ก็จะยันเสมอไว้ได้แล้วละครับส่วนคู่นอกรอบนะครับเป็นคู่ของทอมโซ่ครับเอาชนะโหมดไปหนึ่งต่อศูนย์ผ่าเข้าวินกันไปเต็มๆอีกเช่นกันแล้วครับทำให้เมื่อคืนนี้ครับเข้าไปสองคู่ วี ไอ พี แล้วครับแล้วก็เจ้าอีกหนึ่งหลายตามกันอยู่ครับยินดีกับทุกคนด้วยนะครับส่วนคู่ที่พลาดกันไปแล้วครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับกับสเตอูโบคาเลสที่เอาชนะ ซี เอฟ อาร์ Cluj สองต่อหนึ่ง พอดีราคาเลยนะครับคู่นี้จุดจัดให้ไปที่ ซี เอฟ อาร์ Cluj นะครับพลาดกันไปแล้วครับน่าเสียดายครับเกือบยังเสมอได้แล้วครับแต่ก็ทำไม่สำเร็จแล้วครับแต่กับ วี พี ของจูครับก็ยังเข้ามาถึงสองคู่เต็มๆแล้วครับเข้าวินกันไปอย่างสวยงามอิ่มๆกันไปเลยนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับคู่ธรรมดายังบวกเข้าวินมาต่อมอบี้ครับบุกเอาชนะออสเตอร์ไปศูนย์ต่อหนึ่งผ่าเข้าวินกันไปครึ่งแนวทางครับและสำหรับสกอร์ต่ำครับบวกเข้าวินกันไปเต็มๆคู่นี้จัดสองแนวทางกันไปและอีกหนึ่งคู่ครับผมเป็นคู่ของคริสเตียนซุนที่ยังเสมอกับโบโดกริมได้เลยครับหนึ่งต่อหนึ่งบวกเต็มๆครับและสกอร์ต่ำก็เช่นกันละครับที่บวกสองลูกรวมบวกเข้าวินอย่างสวยงามครับไก่ตามกับแนวทางธรรมดาของจูกันอยู่เมื่อคืนนี้บวกเข้าไปเต็มๆเลยละครับสวยทีเดียวส่วนคู่อื่นที่พลาดกันไปนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวจัดคืนทุนให้อย่างแน่นอนช่วงนี้คู่ใหญ่คู่เดือดพลาดกันเยอะเลยทีเดียวเลยครับกับบอลลีกเล็กๆแหละครับผมไม่น่าเชื่อจริงๆเลยครับจูละเซ็งจริงๆนะครับผมที่พลาดกันไปแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับจูจัดคืนทุนให้อยู่แล้วละครับอาจจะมีพลาดกันไปนิดหน่อยกับผู้ธรรมดาครับแต่ วี พี เมื่อคืนนี้ยังบวกเข้ามาเต็มๆถึงสองแนวทางด้วยกันใครอยากได้แนวทางดีๆแบบนี้ครับผมทักทายจูดมาได้เลยเลยครับที่ เจ ดี หกหก หรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างนะครับพร้อมเสิร์ฟทุกแนวทางเข้าวินทันทีครับโดยเฉพาะกับ วี ไอ พี ของจูดเนี่ยแหละครับแล้วสำหรับวันนี้ครับผมจะมีแนวทางคู่ไหนกันบ้างที่น่าสนใจให้ดูเข้าวินกันต่อตามจู๊ดดูบอลมาได้เลยครับ และกับคู่แรกค่ำคืนนี้ครับยังเริ่มที่คู่ วี ไอ พี ของจูดเหมือนเดิมเลยครับและเปิดกันที่สวีเดนออสเวนคานกันเลยเริ่มเตะเวลา สามทุ่มสามสิบนาทีครับกับการเปิดบ้านของ เอฟ บอกในค่ำคืนนี้ครับที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สี่ของลีกครับมี ยี่สิบหก แต้มครับโดนทีมอื่นแซงขึ้นไปแล้วล่ะครับในตอนนี้อย่าง เอ ไอ เค ครับและคืนนี้จะตามกลับไปทันได้หรือเปล่านะครับกับการเปิดบ้านเจอกับฮัตเคนครับที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สิบของลีกมี สิบห้า แต้มด้วยกันและเกมนี้ครับอย่าลืมนะครับคู่แรก วี ไอ พี ของจูดมีกิจกรรมทายสกอร์ให้ได้ร่วมสนุกกันแหละครับแค่พิมพ์สกอร์ใต้คลิปข้างล่างมาครับและแคปภาพส่งมาให้จูดที่ เจ ดี หกหก ครับใครทายถูกสำหรับคู่นี้ครับก่อนที่เวลาแข่งจะเริ่มนะครับสามทุ่มครึ่งรอรับรางวัลกับจูดได้เลยแหละครับขอให้โชคดีทุกๆคนส่วนใครที่พร้อมเข้าวินกันไปกับจูดครับก็แค่ทักทายมารับในทางที่เดิมครับกับ เจ ดี หกหก เช่นกันครับทั้งสมาชิกเก่าและใหม่ครับผมยินดีต้อนรับทุกคนและพร้อมส่งแนวทางเข้าวินให้ทันทีครับตั๋วเข้าวินมีให้เสิร์ฟทุกๆคืนนะครับทักทายมาหาจูดกันได้เลย ส่วนคู่ที่สองคืนนี้ครับผมยังอยู่กันที่สวีเดนออสเวนคานเหมือนเดิมครับแต่จัดให้เป็นคู่ธรรมดานะครับในคู่ที่สองคืนนี้เริ่มเตะเช้ากันหน่อยแล้วครับหนึ่งทุ่มตรงและเป็นนัดที่สิบสี่ของฤดูกาลเช่นกันครับและคืนนี้ครับไปที่การเปิดบ้านของฮามสตัดที่ตอนนี้พวกเขาอยู่ในโซนตกชั้นกันอยู่ครับในอันดับที่สิบสี่มีสิบสามแต้มครับแต่ก็ยังไม่ทิ้งห่างกับทีมอื่นๆมากที่ตอนนี้ผลคะแนนพอๆกันเลยละครับแต่ละทีมต่างกันแค่ผลได้เสียเท่านั้นแหละครับและเกมนี้ครับกับฮามสตัดครับเป็นการเปิดบ้านเจอกับ เอ ไอ เค ที่นำอยู่อันดับที่สามของลีกครับมี ยี่สิบเก้า แต้มกันไปแล้วละครับถือว่าเกมนี้เป็นงานหนักของทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮามสตัดพอสมควรเลทคืนนี้กระผมเปิดให้ เอ ไอ เค ครับต่อกันที่ครึ่งควบลูกและมีค่าผลตอบแทนให้กับเจ้าบ้านอย่างฮามสตัดมากกว่าครับแต่ไม่ต่างกันมากครับส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งมีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์สูงมากกว่าและโดยเกมนี้ครับเจ้าบ้านอย่างฮามสตัดครับผลงานล่าสุดครับยังย่ำแย่กันเหมือนเดิมที่ห้าเกมล่าสุดในลีกครับเปิดบ้านเฉือนชนะเยอร์กาเด้นไปได้แค่เกมเดียวเท่านั้นที่เหลือก็แพ้กันไปทั้งหมดนะครับแต่เพิ่งออกไปเยือนบ้านของฮามาบี้ครับพ่ายแพ้มาอีกสองต่อศูนย์ด้วยละครับเทียบกับทางด้าน เอ ไอ เค ครับตอนนี้ถือว่าดูดีมากกว่าครับด้วยเกมลีกของพวกเขาที่พลาดแพ้กับซีริอุสด้วยการไปเยือนแค่เกมเดียวเท่านั้นที่เหลือยังคงเก็บชัยชนะอย่างเสมอมาได้ทั้งหมดละครับแต่ก็จะมีเกมอุ่นเครื่องแค่สองเกมเท่านั้นที่พลาดแพ้กันไปแต่ถือว่าเกมลีกตอนนี้ยังไปได้สวยครับและล่าสุดกระผมกลับมาเปิดบ้านครับเจอกับโกเตบอกบุกชนะไปถึงสามต่อศูนย์กันอีกด้วยครับเรียกความมั่นใจมาได้สวยเลยทีเดียวบวกกับการเจอกันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมด้วยครับหลายเกมก็เป็น เอ ไอ เค อยู่แล้วละครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าจะมีแค่สองนัดเท่านั้นละครับในการไปเยือนฤดูกาลก่อนๆครับที่พลาดแพ้กันไปบ้างละครับแต่กับเกมที่เหลือครับผมเป็น เอ ไอ เค ครับที่กินเรียบทั้งหมดและด้วยเรทค่ำคืนนี้ครับของ เอ ไอ เค เปิดมาแค่ครึ่งควบลูกเท่านั้นกับผลงานของฮามสตัดละครับที่กำลังย่ำแย่ ทำให้คืนนี้ครับแม้พวกเขาจะเปิดบ้านยังไงก็เอาไม่อยู่ครับนัดนี้ฟันธงให้กับทีมเยือนอย่าง เอ ไอ เค กันไปเลยครับคืนนี้ยังคงมั่นใจอย่างต่อเนื่องบุกถล่มได้สบายแล้วครับติดลุ้นเข้าวินไปกับพวกเขาได้เลย เอ ไอ เค ครับส่วนสกอร์จบเกมนัดนี้ไปที่สกอร์สูงกันเลยละครับจะเน้นๆที่แนวทางนี้ก็ได้เช่นกันละครับพอสามลูกรวมคืนนี้ยังไงก็ไปถึงราคาพร้อมผ่าเก้าวินแน่นอนครับเลยเปิดไม่ได้สูงกันอีกด้วยเกมนี้มีโอกาสจบหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสามอยู่แล้วละครับไปกับ เอ ไอ เค หรือสกอร์สูงก็ได้คู่นี้จัดเข้าวินกันไป มาต่อกันคู่ที่สามครับผมคู่นี้เวลาหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีแล้วครับแต่โยกย้ายไปลุ้นกันต่อที่นอร์เวย์อิลิเตเซเลียนกันบ้างนะครับที่ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงต้นฤดูกาลเช่นกันครับในนัดที่สิบสองของฤดูกาลคืนนี้และคืนนี้ครับเป็นการเปิดบ้านของ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลครับตอนนี้ยังติดอยู่ในโซนตกชั้นกันอยู่ครับในอันดับที่สิบสี่ครับมีสิบเอ็ดแต้มแต่ผลงานของเขาในตอนนี้กำลังไปได้สวยกันเลยทีเดียวและคืนนี้ครับเป็นการเปิดบ้านเจอกับไบรท์ครับที่นำอยู่อันดับที่สิบสองมีสิบสี่แต้มห่างกันแค่สามคะแนนเท่านั้นมาดูเลทกันต่อครับค่ำคืนนี้ให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างออสโลเนี่ยแหละครับต่อกันที่ครึ่งควบลูกและมีค่าผลตอบแทนให้กับเจ้าบ้านออสโลมากกว่าครับส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งมีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์ต่ำมากกว่าและกับเกมนี้ครับเจ้าบ้านอย่างออสโลครับกำลังทำผลงานได้ดีกันมากๆเลยทีเดียวแล้วครับที่ล่าสุดในลีกตอนนี้เก็บชัยชนะกันต่อเนื่องมาสามนัดติดกันแล้วที่พลาดแพ้กันไปล่าสุดครับก็เป็นผลงานในรายการบอลถ้วยแหละครับแต่กับการออกไปเยือนล่าสุดในลีกของพวกเขาครับเจอกับโหมดครับถึงบ้านชนะกันไปแล้วครับสองต่อสามกันเลยสูสีกันมากๆแล้วครับแต่ก็เป็นออสโลที่เฉียบคมมากกว่าแล้วครับทำให้คืนนี้ครับในบ้านของตัวเองได้เปรียบมากกว่าเดิมและเป็นการเจอกับไบรท์แล้วครับที่ฟอร์มของพวกเขายังไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยแหละครับล่าสุดครับผมก็ทำได้แค่เสมอทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนครับหลายเกมก่อนหน้านี้อาจจะมีเก็บชัยชนะกันไปได้บ้างครับแต่ก็เป็นเกมเปิดบ้านสัดส่วนใหญ่และด้วยการเจอกันที่ผ่านมาครับเป็นเจ้าบ้านอย่างออสโลนี่แหละครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับเก็บชัยชนะมาได้เกือบทุกเกมกันเลยในการเจอกับไบรท์นะครับแม้ว่าจะเกมเหย้าหรือเกมเยือนก็ตามและพาเข้าวินกันไปยาวๆอีกด้วยแหละครับและช่วงนี้ครับยังเป็นช่วงที่ฟอร์มร้อนแรงกันมากๆอีกด้วยแหละครับกับออสโลทำให้เกมนี้ครับกับการเปิดบ้านของออสโลครับที่จะเก็บสามแต้มก็น่าจะไม่พลาดกันอยู่แล้วละครับผลงานดีขนาดนี้คืนนี้ขอฟันธงให้กับเจ้าบ้านอย่างออสโลกันไปเลยละครับยังไงก็เอาชนะไบรท์ได้สบายๆส่วนสกอร์จบเกมครับติดสกอร์สูงกันไปอีกหนึ่งแนวทางครับที่สามลูกรวมเกมนี้ยังไงก็ทะลุราคาอยู่แล้วครับเพราะก่อนหน้านี้ครับผมเจ้าบ้านอย่างออสโลครับพวกเขาเก็บชัยชนะกันมาได้ครับยิงยับกันไปแต่ก็เสียประตูเยอะเช่นกันครับคืนนี้ถ้าจะยิงไปถึงสามลูกสกอร์รวมครับยังไงก็ไปถึงอยู่แล้วครับอยู่ลุ้นกับออสโลหรือสกอร์สูงก็ได้คู่นี้พร้อมเข้าวินยาวๆกันไป และมาถึงคู่ที่สี่ครับผมยังอยู่กันที่เดิมกับนอร์เวย์อิเลเตเซเลียนแหละครับเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีเช่นกันที่คู่นี้ครับเป็นเกมเปิดบ้านของชาร์ปบอกครับที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่เจ็ดของลีกมีสิบเจ็ดแต้มครับเตรียมเปิดบ้านคืนนี้เจอกับฮาวเกซุนที่ตอนนี้อาการหนักอย่างต่อเนื่องแล้วครับติดอยู่ท้ายสุดของลีกกันเลยอันดับที่สิบหกแล้วครับและตอนนี้เก็บมาได้แค่สองแต้มเท่านั้นจากสิบสองเกมที่ผ่านมาอาการหนักกัน สุดๆครับและเลทคืนนี้ครับผมให้เจ้าบ้านอย่างชาบอกครับต่อกันที่ลูกครึ่งเลยละครับและมีค่าผลตอบแทนให้กับทีมเยือนอย่างฮาวเกซุนมากกว่าแต่ไม่แตกต่างกันมากครับส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งมีค่าผลตอบแทนให้ทั้งสองแนวทางเท่าๆกันในตอนนี้โดยเกมนี้ครับเจ้าบ้านอย่างชาบอกครับผลงานล่าสุดทำได้ดีมากๆที่บุกเอาชนะโบโดกริมถึงบ้านนะครับหนึ่งต่อสองด้วยกันจากที่หลายเกมก่อนครับผลงานค่อนข้างฝืดกันสุดๆครับที่พลาดแพ้ไปแล้วถึงสองเกมเสมออีกสามนัดครับแทบจะเอาชนะใครไม่ได้เลยแต่เกมล่าสุดครับกลับมาทำผลงานได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวครับยาวเยินตอนนี้ครับผมยังพอเข้าวินมาได้บ้างอีกด้วยและเกมสุดท้ายครับก็เรียกฟอร์มกลับมาได้อย่างสวยงามทำให้คืนนี้ครับกับการเปิดบ้านเจอกับฮาวเกซุนครับที่อาการหนักยิ่งกว่ามากๆครับพอสิบเกมที่ผ่านมาของพวกเขาในทุกๆรายการเอาชนะใครไม่ได้เลยแหละครับยันเสมอไปได้แค่สองเกมเท่านั้นกับการเปิดบ้านที่เหลือกระผมก็พลาดแพ้กันไปทั้งหมดครับถึงแปดเกมต่อเนื่องกันเลยทีเดียวแหละครับเพิ่งจะมีนัดล่าสุดนี่แหละครับที่ยันเสมอในบ้านของตัวเองไว้ได้แหละครับทำให้คืนนี้ครับด้วยผลงานที่ย่ำแย่ของทางด้านทีมเยือนอย่างฮาวเกซุนครับเลยเป็นโอกาสดีมากๆแหละครับของชาร์ปบอกที่จะเก็บชัยชนะไปได้ในค่ำคืนนี้ครับพอโดยการเจอกันที่ผ่านมาครับผมก็เป็นชาร์ปบอกแล้วครับที่ผลงานในช่วงหลังๆดูดีมากกว่าครับถึงแม้เกมนี้จะต่อราคามาที่ลูกครึ่งครับถือว่าสูงกันไปหน่อยครับและลุ้นยากกันนิดนึงครับกับชาร์ปบอกที่จะยิงถึงราคาหรือไม่แต่ด้วยเลยที่เปิดมาขนาดนี้แล้วครับจูก็ยังมองว่าผลงานของชาร์ปบอกที่ดูดีกว่าครับยังไงเกมนี้ก็ชนะถึงเลทกันแน่นอนครับขณะเจอกับโบโดกริมที่ออกไปเยือนก็ชนะมาหนึ่งต่อสองเกมนี้จัดไปอย่างน้อยสองต่อศูนย์ผ่าเข้าวินได้พอดีครับและพวกเขาทำได้แน่นอนกับการเปิดบ้านคืนนี้ส่วนสกอร์จบเกมครับนัดนี้ให้ที่สกอร์ต่ำกันไปก็พอพอจูนมองว่าเกมนี้น่าจะมีแค่สองลูกนี่แหละครับสองต่อศูนย์ไปกับชาร์ปบอกและสกอร์ต่ำรอกินอิ่มๆกันได้เลยครับมาถึงคู่ที่ห้ากันแล้วล่ะครับคู่นี้โยกย้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วครับมาลุ้นกันต่อที่ฟินแลนด์ไวท์เขาลีกาครับลีกสูงสุดของทางด้านฟินแลนด์ครับและคู่นี้เริ่มเตะเช้าเหมือนเดิมครับเวลาสองทุ่มตรงกับการเปิดบ้านในค่ำคืนนี้ครับของจาโลครับที่ตอนนี้ยังอยู่ในโซนล่างของลีกกันเหมือนเดิมครับในอันดับที่สิบมีสิบสี่แต้มครับเตรียมเปิดบ้านคืนนี้เจอกับมาเรียฮามที่อาการไม่ได้แตกต่างกันครับผมตอนนี้อยู่อันดับที่เก้าครับมีสิบห้าแต้มพอๆกันเลยครับเลทคืนนี้ก็ผมให้จาโลครับต่อกันที่ครึ่งลูกและมีค่าผลตอบแทนให้กับทีมเยือนมาเรียฮามมากกว่าครับส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่สองลูกครึ่งมีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์ต่ำมากกว่าแต่ไม่แตกต่างกันครับและโดยเกมนี้เจ้าบ้านอย่างจาโลครับกลับมาทำผลงานที่ดีกันอีกครั้งครับในช่วงนี้ที่อาจจะมีพลาดแพ้กันไปบ้างนะครับแต่ก็ยังเก็บชัยชนะมาได้ถึงสามนัดกันเลยทีเดียวล่าสุดกระผมออกไปเยือนทีมใหญ่อย่าง เอช เจ เค ครับบุกชนะถึงสองต่อสามแบบไม่น่าเชื่อครับเฉือนชนะมาได้พร้อมกับผ่าเข้าวินทั้งๆที่เป็นรองกว่ามากๆเลยทีเดียวละครับจากที่ก่อนหน้านี้กระผมทั้งบอลลีกและบอลถ้วยครับก็ชนะมาได้อีกสองนัดด้วยครับเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับจาโลในตอนนี้เลยทีเดียวละครับและด้วยเกมนี้ครับเป็นการเจอกับทีมเยือนอย่างมาเรียฮามครับที่ตอนนี้ก็ยังลูกผีลูกคนกันอยู่สิบนัดของพวกเขาที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะกันไปได้แค่สองเกมเท่านั้นที่เหลือก็เป็นพลาดแพ้แล้วก็เสมอกันไปทั้งหมดละครับออกไปเยือนล่าสุดกับอินเตอร์ตูคู่อย่างดีหน่อยแล้วครับยังเสมอและผ่าเข้าวินมาได้ ก็โชคช่วยด้วยแหละครับเพราะว่าอินเตอร์ตูคูเองครับฟอร์มก็ฝืดกันพอดีครับแต่เกมก่อนนั้นที่พวกเขาออกไปเยือนไชน่าโจแอนพลาดแพ้กันไปถึง สี่ต่อหนึ่ง กันเลยแหละครับยับเยินกันสุดๆตอนนี้ก็ยังไม่น่าไว้ใจกันเหมือนเดิมแหละครับกับมาเรียฮามทำให้เกมนี้ครับน่าจะเป็นโอกาสดีของเจ้าบ้านอย่างจาโรแล้วครับที่ช่วงนี้ผลงานกำลังไปได้ดีครับแม้การเจอกันที่ผ่านมาจะสูสีกันไปหน่อยก็ตามครับเพราะว่าสลับกันพลาดแพ้เสมอตลอดเลยแหละครับในสองทีมที่เคยเจอกันแต่โดยฤดูกาลนี้ครับและตอนนี้ของจาโรกำลังไปได้ดีครับทำให้เกมนี้ด้วยเลยที่เปิดมาให้ครึ่งลูกของทางด้านจาโรแล้วครับเจ้าบ้านเกมนี้ไม่พลาดอย่างแน่นอนครับเลยเปิดมาให้พวกเขากันแล้วยังไงเกมนี้ก็ได้เปรียบมากกว่าและเฉือนชนะผ่าเข้าวินขอฟันธงเกมนี้ไปกับจาโรกันเลยส่วนสกอร์จบเกมครับให้ที่สกอร์สูงอีกหนึ่งคู่ครับในเกมนี้ที่สามลูกรวมคืนนี้ยังไงก็ไปถึงอยู่แล้วละครับจบสองต่อหนึ่งกันแน่นอนละครับคู่นี้จัดไปกับจาโรจัดเต็มจัดหนักได้แล้วครับหลายเกมที่ผ่านมาก็ยิงสกอร์สูงทุกนัดกันอยู่แล้วด้วย และมาถึงคู่ที่ หก กันแล้วละครับยังอยู่กันที่ฟินแลนด์ไวท์เขาลีกากันอีกหนึ่งคู่ครับและคู่นี้จัดให้เป็นคู่ วี ไอ พี ของจูดเองล่ะครับที่พร้อมจัดในทางเสิร์ฟเข้าวินให้แบบเต็มๆคำไปเลยครับที่เกมนี้เป็นการเปิดบ้านของฮาก้าครับที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่แปดของลีกมีสิบห้าแต้มและผลงานล่าสุดก็เพิ่งบุกเอาชนะ วี พี เอส กันมาได้อีกด้วยล่ะครับแต่คืนนี้อาจจะต้องเหนื่อยกว่าเดิมนะครับเพราะต้องเจอกับอินเตอร์ตูคูที่ตอนนี้ครับอยู่อันดับที่สามของลีกแล้วครับมียี่สิบเจ็ดแต้มด้วยกันแต่ช่วงนี้ก็ถือว่าฝืดกันไปหลายเกมครับที่ทำได้แค่เสมอกันไปเท่านั้นแต่กับคืนนี้ครับด้วยการไปเยือนฮาก้าครับจะจบกันแบบไหนคู่นี้แนวทางของจูทีเด็ดต่างๆครับพร้อมเสิร์ฟให้ได้เข้าวินกันทันทีรอรับตั๋วบวกเข้าวินกันไปได้เลยละครับที่ เจ ดี หกหก หรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างครับเพราะนอกเหนือจากสองคู่ วี ไอ พี ค่ำคืนนี้ยังมีคู่นอกรอบ วี ไอ พี และสเต็ป วี ไอ พี ต่างๆครับที่พร้อมเสิร์ฟเข้าวินให้อีกด้วยครับรับฟรีกันได้ทุกๆคืนรับไปตัดสินใจเข้าวินกันก่อนก็ยังได้ละครับแค่มาเป็นทีมเดียวกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับจูเท่านั้นแต่ละคู่แต่ละวันน่าสนใจเข้าวินทุกๆคืนครับทำกำไรกันต่อเนื่องเจอกันได้เลย เจ ดี หกหก จูดูบอลจัดให้ และมาถึงคู่สุดท้ายครับปิดท้ายค่ำคืนนี้เวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีครับหรือว่า ห้าทุ่มตรงครับในคู่ที่เจ็ดและคู่นี้ครับไปกันที่ลีกของลัตเวียกันบ้างแล้วครับกับเวิร์สลีกาลีกสูงสุดแล้วครับที่เกมนี้พร้อมเดือดกันได้เลยละครับในนัดที่ ยี่สิบสอง ของฤดูกาลครับที่มาถึงช่วงกลางฤดูกาลกันแล้วละครับเข้าสู่ช่วงท้ายเลยละครับและเกมนี้ครับเป็นการเปิดบ้านของจ่าฝูงอันดับที่หนึ่งอย่างลิกาครับที่ตอนนี้มี ห้าสิบสี่ แต้มกันไปแล้วละครับแต่ก็ยังมีลิกาสครับแชมป์ลีกล่าสุดละครับปีที่ผ่านมาที่ตามมาอยู่สองคะแนนเท่านั้นแหละครับแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดทำให้เกมนี้กระผมลิกาก็ยังต้องหนีกันต่อไปครับเพื่อลุ้นแชมป์กันต่อละครับจะพลาดไปได้เช่นกันและเกมนี้ครับเป็นการเปิดบ้านเจอกับดาวกัฟฟิลแหละครับที่อยู่กลางตารางกันเหมือนเดิมอันดับที่ห้าครับมียี่สิบหกแต้มกันเท่านั้นมาดูเลทกันต่อครับผมนัดนี้ไฮลิกาเจ้าบ้านครับต่อสูงกันเหมือนเดิมสองลูกครึ่งควบสามกันเลยทีเดียวละครับและมีค่าผลตอบแทนให้กับลิกาเจ้าบ้านมากกว่าด้วยส่วนสกอร์จบเกมครับอยู่ที่สามลูกครึ่งควบสี่มีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์ต่ำมากกว่าและด้วยเกมนี้ครับเจ้าบ้านอย่างลิกาครับคืนนี้กินขาดอย่างแน่นอนครับที่ยังไงเกมนี้ก็เก็บสามแต้มกลับบ้านได้อยู่แล้วละครับเพราะสิบนัดที่ผ่านมาของพวกเขาในลีกตอนนี้ ไม่พลาดแพ้หรือว่าเสมอกับใครเลยเลยครับชนะ สิบ เกมติดต่อกันทั้งหมดยิงยับกับการเปิดบ้านกับการไปเยือนก็เฉือนชนะมาได้ตลอดครับล่าสุดเพิ่งเจอกับเจอกาวาครับบุกชนะถึง สามต่อศูนย์ ด้วยแหละครับยังคงดูเดือดอย่างต่อเนื่องครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างดาวกอฟฟิลครับฟอร์มตอนนี้ก็อาการหนักเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแล้วครับพอ สิบ เกมที่ผ่านมาของพวกเขาครับชนะได้ สอง เกมเท่านั้นที่เหลือพลาดแพ้กันไปเป็นส่วนใหญ่ครับยังเสมอมาได้อีกไม่แค่กี่นัดเท่านั้นล่าสุดครับผมเปิดบ้านแพ้กันลิกาสถึง หนึ่งต่อเจ็ด กันเลยทีเดียวเลยครับยับเยินกันสุดๆอาการหนักมากๆครับในตอนนี้และเกมนี้ยังต้องมาเจอจับจ่าฝูงอย่างลิก้ากันอีกแล้วครับที่หลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาในการเจอกันครับก็พลาดแพ้กับพวกเขากันมาตลอดครับเป็นรองกว่าอยู่แล้วอาจจะมีหนึ่งนัดก็ตามนะครับในฤดูกาลที่แล้วที่ลิก้าพลาดแพ้กับดอกกัฟฟิลในการเปิดบ้านกันไปหนึ่งเกมครับแต่กับเกมนี้ครับด้วยผลงานของลิก้าที่กำลังร้อนแรงกันสุดๆครับอย่างไงคืนนี้เปิดบ้านของพวกเขาก็ไม่พลาดที่จะเก็บสามแต้มอย่างแน่นอนละครับและด้วยเรทที่คืนนี้ครับต่อมาให้สองลูกครึ่งควบสามก็ถือว่าสูงกันมากๆเช่นกันละครับแต่หลายเกมก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วละครับเพราะพวกเขาครับเหนือกว่าทุกๆทีมกันมากๆเลยทีเดียวละครับมาเกมนี้ก็เช่นกันครับแม้เลยจะเปิดมาสูงครับแต่จูดก็ยังขอฟันธงค่ำคืนนี้ให้กับลิก้ากันไปเลยละครับเกมนี้บุกชนะเกินราคา สี่ต่อศูนย์ ห้าต่อศูนย์ ยังไงก็ไปถึงครับคู่นี้เพราะดาวกราฟฟิลเลยครับเพิ่งแพ้คาบ้านให้กับลิกาสกันมาแล้วครับถึง หนึ่งต่อเจ็ด กันเลยคืนนี้ต้องออกไปเล่นนอกบ้านครับเจอกับจ่าฝูงที่ฟอร์มโหดกันอีกด้วยครับยังไงก็ยับเยินกลับบ้านแน่นอนครับไปกับลิก้าเกมนี้ไม่มีพลาดส่วนสกอร์จบเกมครับจัดที่สกอร์สูงกันไปได้อีกด้วยแหละครับนัดนี้สี่ลูกรวมห้าลูกรวมกินอิ่มๆได้เลยแหละครับยังไงก็ไปถึงราคาจัดเต็มๆไปเลยคู่นี้จู๊ดดูบอลจัดให้ และก็จบไปแล้วครับทั้งหมดเจ็ดคู่จู๊ดดูบอลเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับสองคู่ วี ไอ พี คู่บอลลีกค่ำคืนนี้ครับทั้งสวีเดนและก็ฟินแลนด์ครับน่าสนใจมากๆแล้วครับและพร้อมจัดให้เข้าวินกันเหมือนเดิมคืนนี้บวกกันอิ่มๆได้เลยนะครับใครสนใจไปกับจูดครับผมพร้อมเข้าวินไปด้วยกันรอรับตั๋วเข้าวินกันได้ที่ เจ ดี หกหก ครับหรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างนะครับพร้อมเสิร์ฟทุกแนวทางให้ทันทีส่วนคู่ธรรมดาห้าคู่ค่ำคืนนี้ครับทวนให้อีกครั้งหนึ่งครับอาร์มสตัดเจอกับ เอ ไอ เค นัดนี้จะไปกับ เอ ไอ เค กันเลยละครับบุกเยือนคืนนี้ยิงถล่มยับแน่นอนและสามลูกรวมอย่างไรก็ไปถึงอยู่ลุ้นสกอร์สูงด้วยก็ได้ครับคู่ที่สามครับผมออสโลเปิดบ้านเจอกับไบรท์นัดนี้ไปกับออสโลเจ้าบ้านกันเลยละครับช่วงนี้ฟอร์มร้อนแรงกันสุดๆเกมนี้เปิดบ้านยังไงก็กินขาดเจอกันที่ผ่านมาเหนือกว่าอยู่แล้วนัดนี้ออสโลผ่าเข้าวินเช่นเดิมครับหรือจะไปกับสกอร์สูงก็ได้เช่นกันสามลูกรวมสี่ลูกรวมไปถึงและคู่ที่สี่ครับผมชาบอกศูนย์แปดเจอกับฮาวเกซุนนัดนี้ไปกับชาบอกเจ้าบ้านกันเลยละครับหมายเลขจะเปิดมาสูงกันหน่อยลูกครึ่งเลยครับในตอนนี้แต่ฮาวเกซุนที่ผลงานอาการย่ำแย่กันสุดๆครับแพ้มาทุกเกมนัดนี้ยังไงไปเยือนก็เอาไม่อยู่ครับหรือจะอยู่ลุ้นกับสกอร์ต่ำก็ได้เช่นกันละครับเพราะเกมนี้จบสองต่อศูนย์พอดีราคาครับสกอร์ต่ำและชาบอกเข้าวินและคู่ที่ห้าครับจาโรเปิดบ้านเจอกับมาเรียฮามนัดนี้อยู่ลุ้นกับจาโรกันไปได้เลยช่วงนี้ฟอร์มติดเครื่องกันมากๆแล้วครับนัดนี้กลับมาเปิดบ้านของตัวเองอีกด้วยยังไงก็มีเฉือนชนะผ่าเข้าวินครับ สบายๆกันไปกับจาโรหรือจะอยู่เรื่องกับสกอร์สูงก็ได้เช่นกันครับสามลูกรวมยังไงก็ไปถึงจบสองต่อหนึ่งคู่นี้จัดไปและคู่สุดท้ายกระผมลิก้าเจอกับดาวกาฟิลครับนัดนี้ไปกับลิก้ากันเลยนะครับเกมเปิดบ้านโหดกันอยู่แล้วเลทอาจจะเปิดมาถึงสามลูกแล้วครับแต่ตอนนี้ก็มีลิกาสครับที่ตามหลังมาติดๆทำให้เกมนี้ลิก้าพลาดไม่ได้ครับดาวกาฟิลก็เพิ่งแพ้กับลิกาสกันมาถึงเจ็ดลูกเต็มๆนัดนี้ลิก้าเลยจัดชุดใหญ่ให้เหมือนเดิมครับจัดเข้าไปแล้วครับเกมนี้ยังก็ไปถึงราคาส่วนสกอร์จบเกมครับไปที่สกอร์สูงกันเลยเลยครับสี่ลูกรวมห้าลูกรวมไปถึงราคาไปกันลิก้ากันได้เลยครับและชั่วโมงนี้ครับผมก็เป็นห้าคู่ธรรมดาของจูดละครับใครชอบคู่ไหนถูกใจแนวทางอะไรเลือกเข้าวินกันได้เลยนะครับมีหลายๆคู่ให้ได้เลือกสรรกันครับหรือถ้าใครอยากได้แนวทางให้ได้เลือกเยอะกว่านี้นะครับก็ทักทายจูดมาได้เลยนะครับกับ เจ ดี หกหก ครับหรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างพอยังมีคู่นอกรอบและสเต็ปต่างๆให้ได้เลือกเข้าวินด้วยละครับบวกกันทุกๆคืนอยู่แล้วกับจู๊ดดูบอลทักทายและ add ไลน์จูดมาได้เลยละครับมาเป็นทีมเดียวกันครับพร้อมส่งทุกแนวทางเข้าวินทันทีและก่อนที่เราจะกลับมาเจอกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จู๊ดดูบอลกันด้วยนะครับจู๊ดจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อๆไปและดูคลิปกันยาวๆด้วยนะครับเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับจู๊ดหรือจะพิมพ์พูดคุยกันก็ได้นะครับแบ่งปันความคิดเห็นกันครับจะได้บวกเข้าวินทุกๆคืนไปพร้อมๆกันแล้วเจอกันใหม่ครับจู๊ดดูบอล เจ ดี หกหก เสิร์ฟทุกการเข้าวิน